สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไอ้หน้ากระไรแปดโอ้โห น้อยใจ อุ๊ย น้อยใจ น้อยใจเป็นด้วยเหรอคนอย่างมึงอ่ะ กูถามหน่อยสิ วันวันกูก็เห็นแต่นั่งด่าลุงพลป้าแตน น้อยใจก็ใช่ เพราะใครล่ะ ก็เพราะตัวมึงไม่ใช่เหรอไอ้หน้ากระรอยแปดตัวมึงไม่ใช่เหรอที่มึงพยายามที่จะนะ ใครเขาไลฟ์สด3 ทุ่มเนี่ยมึงอารมณ์เสีย มึงฟาดงวงฟาดงางเองก็ช่วยไม่ได้ แล้วมึงพูดไม่เคลียร์ มึงบอกว่ามึงฟาดฝั่งเดียวกับมึง มึงไปดูคลิปดีๆ มึงไม่ได้บอกว่า มึงอะฟาดฝั่งกู ได้ยินหรือเปล่า มึงบอกว่าฝั่งตรงข้ามไม่เกี่ยวนะ ผมฟาดฝั่งเดียวกัน ถูกไหมผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ใครเขาจะยอมมึงไอ้หน้ากระร่อยตาทุกจุด เขาไม่เอามึงสักคนหนึ่ง เพราะอะไร ที่เขาไม่เอามึงเพราะอะไร มึงไม่ใช่เจ้าพ่อ ต้องไปสั่งคนโน้นสั่งคนนี้ห้าม พอทัวร์ลงปุ๊บเนี่ยกูถามหน่อยสิ่งที่มึงไปห้ามเขาเนี่ย มึงเล่นยูทูบเบอร์ทุกจุดเนี่ย ฝั่งเดียวกับมึงเนี่ย เขาไม่เอามึง เข้าใจไหม เพราะอะไร เพราะปากของมึงเป็นเหตุไง กี่คนแล้ว กี่ครั้งแล้ว กี่คนแล้วกี่ครั้งแล้วที่มึงสร้างสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย สถานการณ์ที่มึงต้องการแค่เงินมึงไม่เอาจิตใจคนอื่นเลยอะพวกครอบครัวของมึงเนี่ยเอาแต่ตัวของพวกมึงเอง แต่มึงไม่เคยเห็นใจคนอื่น คนที่เป็นยูทูบเบอร์ฝั่งเดียวกับมึงเนี่ย มึงเคยให้ค่าไหมกูถามมึงหน่อย ทั้งที่ฝั่งเดียวกับมึงเนี่ยนะฝั่งเดียวกับมึงเนี่ยเขาไปสนับสนุนอีปากดำกับมึงอะแต่มึงไม่เห็นค่าในสายตามึงเลย มึงกลัวพวกเขาจะมาแย่ง FC กูถามหน่อย แล้วใครเขาจะไปอยู่กับมึง กูถามนิดนึงไอ้หน้ากระรอยแปดนะ มึงไม่ต้องมาน้อยใจหรอกว่ามึงออกมามึงโดนทัวร์ลงแล้วไม่เห็นมีใครออกมาปกป้องเลย มันไม่มีใครออกมาปกป้องมึงหรอก แต่ดีนะลุงพลน่ะเขายังโชคดีกับมึง ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่มีพวกกูออกมาปกป้องไง แต่มึงไม่มีหมาสักตัวออกมาปกป้อง เพราะมึงไปทำให้บรรยากาศเสียไง มึงไปห้ามเขา มึงไม่อยากให้คนโน้นไลฟ์ชนกับมึงทั้งๆที่มึงช่องใหญ่จะตาย คนดูมึงก็ประมาณ 2,000 3,000 2,000 5,000 8,000 9,000 มึงยังไม่พอใจอีกเหรอ คนอื่นช่องฝั่งตรงข้ามมึงแม้กระทั่งช่องใหญ่ๆเนี่ย แค่เท่าไหร่เอง500 600อย่างอีโหระพาเงี้ย โหระพาเนี่ยเท่าไหร่เอง คนดูก็ไม่ได้เยอะเลย มึงยังไปห่วงห้ามทำไม กูถามแค่นี้แหละ เออ จริงไหม นั่นแหละ เวรกรรมมึงเข้าใจไหมว่า ปักธูปกลับหัวเนี่ย มึงก็เลยต้องโดนเวรกรรมตามสนองไงหน้ากระลอยแปดนะ มึงเห็นไหมมึงทำกับลุงพลขนาดไหน เพราะลุงพลโชคดี ลุงพลไลฟ์กี่ทุ่มเขาก็มีนะเขาก็มีนะเขามีเวลาไลฟ์ลุงพลไลฟ์เวลาไหน ทุกคนเขาก็เข้านอนกันหมดแล้ว บางคนก็มีแต่ไลฟ์เป็นบางช่องแค่นั้นเองนะเขาไม่ได้มา จำกัดเหมือนมึงนะฝั่งกูอ่ะเขาไม่เห็นแก่ตัวเหมือนฝั่งมึงนะไอ้หน้ากระรอยแตกกูจะบอกให้นี่แหละทำไม FC แล้วก็ยูทูบเบอร์ฝั่งมึงก็ถึงออกจากพวกมึงเพราะพวกมึงจิตใจดำไงจิตใจดำเห็นแก่ตัวเห็นแต่ผลประโยชน์เห็นแต่ความสกปรกของพวกมึงแล้วไงเขาก็เลยไม่อยากจะอยู่กันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความเห็นแก่ตัวของพวกมึงอ่ะ นั่นแหละความเห็นแก่ตัวของพวกมึงเนี่ยทำให้พวกมึงพังกูจะบอกให้ มึงน่ะเวลาเขาช่วยมึงปกป้องมึงเนี่ยมึงต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราไม่ใช่มึงทำแบบนี้มึงคิดดูนะ หมาตัวไหนเขาก็ไม่อยู่กับมึงหรอกไอ้หน้ากระลอยแตกกูจะบอกให้ นะไม่ว่าจะใครทั้งนั้นแหละ ถ้าเห็นแก่ตัวเนี่ย ไม่มีใครเอาหรอก นะ โอ้โหทำแบบโอ้ยตัวเองเก่งตัวเองเก่งนะมึงอย่ามาขึ้นไลฟ์นะมึงพูดไม่เคลียร์ นะเวลาเขาออกมาฟาดมึงเป็นไงล่ะรับไม่ได้ รับไม่ได้โอ๊ยทำไมน้อยใจมากเลยเนี่ยไม่มีใครออกมาปกป้องกูเลยกูถูกด่าเอ้ายังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอว่าสิ่งที่มึงโดนด่าเพราะอะไรก็เพราะมึงเห็นแก่ตัว นะ คือแบบเอาง่ายๆนะบ้านมึงอะนะตระกูลของมึงน่ะเห็นแก่ตัวทุกคนเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ นะกูอยากทำอะไรก็ได้บ้านเมืองมีขื่อมีแปนะ YouTube อ่ะมึงไม่ใช่เจ้าของมึงจะมาห้ามคนโน้นคนนี้ไลฟ์เวลาเดียวนี่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วอีกอย่างนึงอ่ะการที่จะสื่อสารให้คนเข้าใจความรู้สึกของมึงความคิดของมึงต้องสื่อสารให้มันตรงประเด็นไม่ใช่โอนไปทางนั้นทีโอนไปทางนี้ทีด่าใครก็ด่าตรงๆไปเลยไม่ใช่มาแหม พอผิดปุ๊บเนี่ยเฟี้ยงขี้มาให้ป้าแตนกับลุงพลเลยนะมึงนะไอ้หน้ากระลอยแตก นะนี่คือสันดานมึงจริงนะ ใช่ไหมคะ FC นะ มึงอ่ะ ไม่มีใครเขาเข้าข้างมึงแล้ว มึงหันไปดูรอบข้างนะไอ้หน้ากระรอยแตกกูจะบอกให้เพราะอะไรเพราะมึงทำตัวของมึงเองอีปากดำด้วย เพราะมึงไม่เคยอยู่สุข นะมึงหาแต่แนวร่วมตลอดนะอีปากดำหาแต่คนที่จะเข้าข้างมึง ใครเข้าข้างมึงมึงก็รักเขาหมด นะซึ่ง มันไม่มีใครรักใครจริงหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไอ้อีปากดำกับไอ้หน้ากระรอยแตก ไม่มีใครเขารักมึงจริงแล้วมึงก็ไม่เคยรักใครจริง ถูกไหม FC นะมึงไม่เคยให้ความรักจาก FC หรือว่า YouTube ที่เคียงข้างมึงมาตลอด มึงมีแต่พยายามจะผลักไสไล่ส่งพวกเขา แทนที่มึงจะดันช่องให้พวกเขาพวกมึงก็ไม่เคยทำเลยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์มึงก็จงจำใส่กระบาลมึงไว้นะไอ้หน้ากระลอยแตกนี่แหละสิ่งนี้แหละที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเขาออกมาลุมด่าถึงมึงเข้าใจปะเพราะความเห็นแก่ตัวของมึงเพราะความที่มึงอยากจะยิ่งใหญ่ใน YouTube พวกมึงก็ทำได้แค่นี้แหละ ถูกไหม FC กูจะบอกให้ นะ ทำสิ่งที่ดีๆดีกว่า มอบสิ่งที่ดีๆให้กับคนที่เขารักมึงดีกว่า แต่พวกมึงทำไม่ได้ดูป้าแตนดิกับลุงพลดิ ไปนั่งด่าเขาสาดเสียเทเสีย เห็นไหมคะ FC นี่แหละเวรกรรมตามมันทัน สิ่งที่มันทำอะไรไว้เวรกรรมก็จะเข้าพวกมันเองคอยดูนะคะ อีกไม่นานนะคะอีกไม่นาน ลุงพลเขาเคยสาบานเอาธูปปักหัวกลับหัวแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเขา ทำน้องจริงๆขอให้เขาตายโหงตายหา นะตายตามน้องไป แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำขอให้มีความเจริญเข้ามาหาเขาตลอดเห็นไหมทุกวันนี้เจริญเจริญเห็นไหมอีปากดำไอ้หน้ากระหลอยแตกพวกมึงได้สิ่งอะไรบ้างอะกูถามอะพวกมึงได้อะไรบ้าง ฮะ ไม่ได้อะไรนะคะ FC คือพวกมึงไม่มีความจริงใจไงมึงก็เลยไม่ได้อะไรแต่ถ้าพวกมึงมีความจริงใจเนี่ยมึงก็จะได้จาก FC และก็ยูทูบเบอร์รอบข้างแต่มึงไม่มีความจริงใจเข้าใจไหมอีปากดำกับไอ้หน้ากระร่อยแตก กูจะบอกให้จำใส่กระบาลพวกมึงเอาไว้ด้วยนะจ๊ะนะการที่จะทำอะไรแล้วเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์อะ สิ่งที่จะตามมาก็คือมึงจะไม่เหลืออะไรเลยทั้งสองตัวมึงอะกูจะบอกให้ งึด